วันนี้เรียนรู้กันเกี่ยวกับการใช้งานคลังข้อสอบนะคะ เริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เปิด Google มาแล้ว ให้ไปที่ ยู อาร์ แอล ยู อาร์ แอล คือตรงนี้ อ่า เสร็จแล้วหนู
พิมพ์
F L I P ยี่สิบเอ็ด dot net กด enter อือหือเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ระบบการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ หรือคลังข้อสอบนะคะคลังข้อสอบออนไลน์เนาะ ทางโรงเรียนสมุทรปราการเนี่ยค่ะ คุณครูที่โรงเรียนนี้ก็ใช้แพลตฟอร์มนี้เหมือนกัน ใช้ในการสอบการทำการบ้านนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเนาะ อันดับแรกดูหน้าตาของมันก่อน อืม หน้าตาของมันมีอะไรมั่งเนาะ อ่ะ ดูก่อน ดูก่อน อ่ะ มี ดี แอล ที วี ด้วย มี Facebook แล้วก็มีบอกว่า เอ่อ ขั้นตอนการทำงานของแพลตฟอร์มนี้เป็นยังไง ก็จะมีของคนอื่นด้วย มีการรีวิวด้วย อ่ะ เห็นไหม รีวิว อ่ะ เดี๋ยวหนูเข้าไปดูกันเองนะคะ อันนี้ อ่า มาด้านการลงชื่อลงทะเบียนก่อน ลงทะเบียน ลงทะเบียนพวกหนู จะต้องลงทะเบียนในชื่อของเลขบัตรประชาชนของหนูเอง ที่ผู้ใช้ตรงนี้นะ เมื่อใส่ชื่อผู้ใช้ก็คือเลขบัตรประชาชนหนู แล้วรหัสผ่านก็คือตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กคำว่า password แล้วกดเข้าสู่ระบบ เสร็จแล้ว ถ้าไม่ใช่ของตัวเอง ห้ามกดคำว่าจำข้อมูลและจำรหัสผ่านเด็ดขาด เพราะมันอาจจะเกิดการแฮ็กข้อมูลได้นะจ๊ะ ที่ไม่ใช่ของเรา ด้านบนขวาเห็นไหม เห็นชื่อไหมการ ทีนี้ ฟังก์ชันมีอะไรบ้าง ปฏิทินกิจกรรม อ่านบทเรียนแบบฝึก ชุดทำข้อสอบการบ้าน คู่มือช่วยเหลือนักเรียน อ่ะ เรามาดูกัน ถ้าไม่เป็นแบบฝึกก็จะเป็นการทำข้อสอบ อืม ทำชุดข้อสอบของครู เป็นการ pre-test ก่อนเรียนในบทเรียนเรื่องการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยและรู้คุณค่านะจ๊ะ อ่ะ เราจะมาทำตรงนี้กัน ส่วนการบ้าน ถ้าครูเขามีการบ้านอะไรเขาก็จะมาตรงนี้ เนาะ แต่ตรงนี้มันไม่มีอ่ะ คู่มือช่วยเหลือดูแลนักเรียนก็คือจะเป็น YouTube การใช้งาน
อ่าก็สวัสดีนะครับน้องๆวันนี้นะครับพี่จะมาอ่าสอนการใช้งานนะครับ
เห็นไหม YouTube การใช้งาน
เจ้าตัวระบบ Flip ยี่สิบเอ็ดของเรานะครับ
มากลับมาที่เราต่อ นี่ก็คือการใช้งานของระบบการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ Flip ยี่สิบเอ็ด นะจ๊ะ เดี๋ยวครูจะใส่การเข้าใช้งานให้เนาะ แล้วก็หนูสามารถไปดูคลิปวิดีโอที่วิทยากรท่านนี้ วิทยากรในในในแพลตฟอร์ม Flip ยี่สิบเอ็ด เขาได้อธิบายไว้ อ่ะเดี๋ยววันนี้ครูขอจบการ การวิธีการเข้าใช้งานของระบบการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ของโรงเรียนสมุทรปราการนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้ะ
Yeah.